ลาโม
ให้ละมุดไหม ละมุด
ลาโมเองค่ะ
วันนี้เราจะไปศรีสะเกษกัน
เองค่ะ ไปเที่ยวค่ะ
ไปเที่ยวหนีลูกไปเที่ยวอีกแล้ว
ไปเที่ยวค่ะ
หนีลูกไปเที่ยวอีกแล้ว คุณแม่ไปไหน
ไป ดูไทยบ้าน The Series อ๋อไม่ใช่ไทยบ้านแลนด์
ไปบ้านเล่น
<laughs> ไปค่ะ ใส่ไป
เอาอะไรไปบ้างเนี่ย
ที่ปั๊มนม
เครื่องปั๊มนม
ไม่มีแล้วผ้าคลุมให้นมอันนี้สมุดบัญชีเรา แล้วก็
คุณแม่ลูกอ่อนแล้วเนาะ
แม่ลูกอ่อน
อืมคุณแม่ลูกอ่อน
อ้าวนี้ ที่ปัดแก้มเขานี่ใส่กระเป๋าเครื่องสำอางอุ๊ย
คุณแม่ลูกอ่อนที่ปั๊มนม
พี่เพิ่งเอาผ้าเช็ดตัวขึ้นมายังไม่ได้พับเลย
ไม่เอาไปหรอก
เผื่อ
ออกเดินทางกัน
ไปค่ะ
ไป เจอกัน
เจอกันนะไปเรียนเขา
ตอนนี้กี่โมงเนี่ย
ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบเอ็ด
ตอนนี้ห้าโมงยี่สิบเอ็ด
เราเริ่มเดินทางตอนห้าโมงยี่สิบ
เราอยู่ถึงกี่โมง
สี่ทุ่ม
<laughs>
เราไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
คุณแม่บอกว่าอะไรนะ
ขอให้เราได้ไป
เราจะไปนอนก่อน
เราจะไปนอน เราจะไปนอนก่อน
นอน นอนตอนไหนล่ะ ไปถึงก็ดึกแล้วเนี่ย
ไปถึงก็น่าจะสามทุ่มสี่ทุ่ม นอนแล้วก็ไม่ได้ไปแล้ววันนี้ไทยบ้านอะไปพรุ่งนี้
<laughs> วันนี้ไปนอน
วันนี้ไปนอน
ไปนอนอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปชมกัน
ส่วนธูปนั้นก็คือดับไปแล้วนะครับ
ตอนนี้สองทุ่มแล้ว
น้องอะครับไม่เคยฟังเรื่องผีไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็บอกว่าเขามาไหว้พระอะไรกันตรงหน้าห้อง
เกือบถึงแล้วครับ
ก็เลยหยิบ กระทงก้อนนั้นนะครับมาวางไว้ข้างๆออกทางให้พ้นทาง
มืดจังเลย
มืด
ประตูเพื่อจะเข้าห้องครับ
กินอะไรเนี่ย
เมล็ดทานตะวัน
อืมตอนเราทำไมต้องมาไหว้เฉพาะห้องเรา
เป็นแฮมสเตอร์
เปิดประตูเขา
ถึงแล้วนะครับ นี่เราแวะเข้ามาที่พักกันก่อน มาไปดูในห้องกัน นี่ นี่เป็นห้องน้ำ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่า ห้องราคาเจ็ดร้อย อันนี้เพื่อนจองให้นะครับ โอเคเลย แจ๋ว
มีแค่นั้นแหละพอมันสร้างมา
แจ๋วเลย
อยากทาแต่หน้าไหม
อะไรแจ๋ว
อยากทาครีม
คุณยังอะไรที่เดิมอยู่
เสร็จแล้ว
มันเหมือนกับการอะไรที่เดิมอยู่นะครับในปีหน้าสิ่งที่คุณจะต้องเจอ
ได้เลิกออกไปงาน
กี่โมง
ในเรื่องของการงานส่วนอีกแป๊บหนึ่งมันจะใช้เวลาแค่แป๊บหนึ่งเท่านั้นเอง
กี่โมงแล้ว สี่ทุ่มเท่าไหร่
สี่ทุ่มยี่สิบ
ไม่เกินสามเดือนนะครับ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะนั้นเสร็จแล้ว
สี่ทุ่มครึ่ง
เขาจุดพลุไปแล้ว
สภาวะการต่อไปของคุณก็คือจะเดินไปข้าง
อืมเราตามไป
ไป
หน้าได้ และจะมีความสุขจะสมหวัง
ไปกัน
ซึ่งสอดคล้องกับการเงินของคุณที่กำหนดซึ่งไพ่เป็นสารในปีหน้าของคนที่เกิด
ไปกัน
นี่ไง
ได้แล้วเนี่ย เนี่ยตรงรถกระบะ
โอ้ย
อะไรวะจะเซยเอาอันนี้จ้ะนี่ล่ะ เนี่ยได้อยู่นะ
เขาหมอดูหมอลำ
ยินดีต้อนรับนะครับ
อันนี้คือทางเข้างานครับ
หนุ่มหน้ามนต์ที่ชื่อและไม่อยากให้เจ้าสนใจ อย่าอะไรก็ไป อย่าอะไรก็ไป อีกที
เรามาซื้อของกินนะครับ มีน้ำลำไย ลูกชิ้น น้ำเปล่า ซื้อเบียร์ไหม
มีแล้ว คิดเมนูพรุ่งนี้ไปแล้ว
พรุ่งนี้มีอีกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาชมตั้งแต่ตอนเย็นๆหน่อย วันนี้มาดึกไปหน่อย
มีแตงโมปั่นด้วยนะที่ลุงชอบอ่ะ สวัสดีค่ะ วันที่สองแล้ว เพิ่งตื่นกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินกัน อยู่ที่ศรีสะเกษอีกวันหนึ่งนะคะ เสร็จยังคะ
ไป
ไปค่ะ
ไปกินข้าวกัน
ไปกันไปกัน ไป ตู้
เปิดกันมาก
ฝีมือคน
หิวมาก
มากเลย กินขนมปังไปแล้วกล่องหนึ่ง นมกล่องหนึ่ง ก็ยังหิวอยู่
ร้านอยู่ตรงไหน
โลตัสศรีสะเกษชั้นสองค่ะ
โอ้มีสองชั้นเลยเหรอ ศรีสะเกษโลตัสเขามีกี่อัน
ไม่รู้สิ
นั่นน่ะส
เขาบอิกว่าศรีสะเกษชั้นสอง
ไปกันไปกินข้าวกัน
ไป ไปกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปรีวิว ร้าน ร้าน
ปิ้งย่างอะไรสักอย่าง
ร้าน ร้านปิ้งย่างอะไรสักอย่าง เออ อ่ะ ไปดูกันครับ
มา
ตอนนี้เรามากินข้าวกัน
หน้าหมู หน้าหมูปิ้งย่าง
เพี้ยเพี้ย
ไม่ลอง
ว้าว น่ากินจังเลย อันนี้เราดูรีวิวจากใน ในอะไร ในเฟซ เราดูรีวิวจากในเฟซมา
สองร้อย
ตามรอยสักหน่อย หัวเท่าไหร่นะ
สองร้อยหกสิบเก้าบาท
สองร้อยหกสิบเก้าบาท
รวมเครื่องดื่มเรียบร้อย
รวมเครื่องดื่มนะครับ
แล้วก็แบบว่าร้านก็โอเคนะน่านั่ง เย็นด้วยแล้วก็เป็น
ไม่ได้ยินหรอกเมียพูดอะไรอะเบา
เป็นวิวกระจกด้วย
อ๋อ เนี่ยร้านเขาจะเป็นแบบนี้เลยครับ ไปแล้ว เอากินกันก่อน หิวแล้ว
ก็ถ่ายแต่ของกินให้แม่
ตอนนี้ห้าโมงเกือบหกโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปงานกันแล้วนะครับ กำลังเตรียมตัวกันอยู่ โอ้ ทำอะไรเนี่ย
พร้อมแล้วนะคะ กำลังเตรียมชุดไปเปลี่ยน อันนี้เป็นชุดใส่ถ่ายรูปเฉยๆนะคะรองเท้า เป็นรองเท้าไหมรองเท้านี้ แล้วเราก็จะใส่
รองเท้าเพิ่งซื้อเลย
ใช่แล้วเราก็จะใส่เสื้อยืด หน้าเราก็เดิมๆ เสร็จแล้ว
ถึงแล้วเราถึงงานกันแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวอัญเชิญคุณเมียลงจากรถ
อ๋อ
อัญเชิญจ้ะคุณเมียจ้ะ
พร้อมค่ะ ไป
ไป ล็อกรถด้วย
สวยยัง
สวยแล้ว นี่เราต้องเดินไปถึงนู่นเลยนะเนี่ย
อ่าไม่ไกลหรอก
เนื่องจาก เนื่องจากไม่มีที่จอด
เท่าเท่าเดิมแหละ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่เท่า ใกล้ๆ เกือบใกล้เดิน
จอดตรงข้ามทางเข้ารถ วี ไอ พี อ่าเรามีที่จอดแล้วขนส่งสินค้าทั่วประเทศนะคะ
อืม
พื้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราไปได้มา
อ่า
ใส่บูทเดิน
<laughs>
ใส่บูทเดินชิวๆไม่ไกลมากประมาณ ห้าร้อยเมตรไหม
ประมาณห้าร้อยเมตร
ประมาณห้าร้อยเมตร
หกร้อยเมตร วันนี้เรามาเร็วหน่อย
วันนี้เราตั้งใจจะมาห้าโมงเย็นนะคะแต่ว่าตื่นห้าโมงเย็น ก็เลยไม่ได้มาตอนนี้
กะว่ามาถ่ายรูปเต็มที่เลยวันนี้ตอนเย็น ที่ไหนได้
<laughs>
ตื่นห้าโมงเย็น
ตื่นห้าโมงเย็น วันนี้เราจะอยู่ดึกอาจจะตีสองน่าจะตีสองคอนเสิร์ตจบตีสอง
อืม วันนี้มีแต่วงน่าสนใจ
น่าจะไม่ทันแล้วแรกๆ
เดี๋ยวไปชมหน้างานกัน บ๊ายบาย อ้าว
นะครับ วันนี้บัตรเรามีจำหน่ายแปดร้อยเก้าสิบเก้า
ขาวแล้วหันมา
บาทนะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนเดิม
อยู่มูแลน
ชื่อออทิกเก็ตนะครับ
ถอยหลังได้ไหม
บัตรเราจะจำหน่ายไปถึง
อืม
เฮ้ยแสงดีนะเนี่ยแสงดีนะเนี่ยสวยเลย
ยี่สิบสองนาฬิกาโดยประมาณ สี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบๆต้องบอกเพื่อนนะฮะถ้าใครจะมาจะซื้อนะครับ
ไปค่ะ ไปถ่ายรูปกันเมื่อวานไม่ได้ถ่ายเลย
สำหรับหน้างานของเรา
จะได้กี่รูปวันนี้
เอาสามรูปพอแล้วก็จะไปเปลี่ยนชุดแล้ว
ชุดนี้ไม่ไหวหรอก
ไม่อนุญาตให้นำอาหารเครื่องดื่มเข้างานนะครับ
โอ้ตาย ตายกันหมด
ไม่อนุญาตให้นำอาหารเครื่องดื่มเข้างาน เก้าอี้แคมปิ้งนำเข้าได้นะครับ
อย่างเหมือนรองเท้าพังอย่างนั้นดัง
กระติกน้ำแข็งนำเข้าได้ต้องไม่มีเครื่องดื่ม
นั่นน่ะ เห็นไหม
เช่นเดียวกันกับแก้วส่วน
เออ
เห็นไหม
ตัวนะครับนำเข้าได้
มันเหมือนแบบแตกอ่ะ
บุหรี่ทุกชนิดงดนะครับห้ามนำเข้า
เหมือนลมมันออก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อันนี้คือทางเข้างานนะครับ
ใส่ตลอดเวลาที่อยู่ภายในงานนะครับ
อ๋อเรายังไม่เอาเก้าอี้มา
สวัสดีสมาชิกใหม่นะครับเดินทาง
เรายังไม่แบก
ลืม
มาถึงในรอบใหม่ของ
เก้าอี้มา
ลืม
รถโดยสารของเรานะครับ
เราลืมเก้าอี้นะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ไทยบ้านแลนด์ในวันที่สอง
เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกันก่อน
มาวันที่สองมี wristband อยู่ในมืออยู่แล้วนะครับเดินเข้างานนะ
แล้วเราก็จะกลับไปรถกันใหม่
ไป
ครับ ให้เจ้าหน้าที่ของเราตรวจสอบ
ใช่ไหม
แล้วก็เข้างานได้เลยนะครับ
เราต้องถ่ายรูปก่อนแล้วก็กลับไปรถใหม่แล้วก็
กฎระเบียบของเราเหมือนเดิมนะครับกติกาของเราเช่นเดียวกันกับเมื่อวานนะครับ
จะดันผมกัน
ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้างานนะครับ
เออ เนี่ยทำไมไม่ถ่ายกับประตูเนี่ย
ห้ามนำบุหรี่ทุกชนิดเข้างาน
คนหลาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าอี้แคมปิ้งนำเข้าได้
ครับ
แก้วส่วนตัวนำเข้าได้นะครับ
โอ้
เป็นกล้องนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
กระติกน้ำแข็งนำเข้าได้นะฮะ
ไม่มีบุหรี่ไฟฟ้าเลยนะเชิญครับ
ต้องไม่มีเครื่องดื่มในกระติกนะครับให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ตรวจค้นนะฮะเพื่อความรวดเร็ว ตอนนี้ด้านในเริ่มที่จะแน่นแล้วนะฮะแน่นขึ้นเรื่อยๆขึ้นดูที่แน่นนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็น
โดนยึดลูกอมไปแล้วค่ะ
ทำไมล่ะ
<laughs> ติดกระเป๋ามา โดนยึดลูกอมไปแล้ว
โชว์ wristband นะครับโชว์ wristband ให้
ไปถ่ายกับลีโอกันนี่ตรงนี้
เจ้าหน้าที่ของเราได้เห็นได้ตรวจสอบนะครับก่อนเข้างานนะครับ
ในไฟ
นั่นนะเขาจะจุดโคมแล้ว
ยังเปิดบัตรนะครับบัตร
รองเท้าก็พัง ไปเปลี่ยนรองเท้าก่อน
แตก พ่อดูอันนั้นอะ
ใครที่จะไปซื้อบัตรไม่ทันนะครับ
แสงสีแดงก็สวยดี ไปเตรียมกล้อง มาจุดไฟแล้วเร็วๆบอลลูน
นี่ มี บอลลูนด้วย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อน เราจะถ่ายรูปกันตรงแถวนี้แหละเนาะ
แถวหน้างานแล้วเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดจะได้ชิลๆ
เออ นี่ตรงนี้ได้อยู่ โอ้
ตรงนี้แหละได้ไฟนี้พอดีไหม
ถือแม่กระเป๋า
ไม่ถือ
ต้องฝากผัว
ใช่
เอามา
อาฟีเร็ว เยี่ยม
เราถ่ายรูปกัน เดี๋ยววันนี้มาถ่ายรูปกันนะครับ มืดเลย ไป
ไปค่ะ พร้อมค่ะนางแบบ แบบพร้อมแล้ว ตรงนี้ไหมเราก็มันก็จะเห็น
สวัสดีครับ กำลังจะเตรียมตัวกลับกันแล้ววันนี้
บ้านแล้ว
คุณภรรยากำลังเก็บของ เครื่องปั๊มนม อุปกรณ์สำคัญ
เที่ยวไปด้วยฟังหนึ่งไปด้วย
อืม อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องปั๊มนม ดูนมสิครับ โอ้โห อันนี้เราคือปั๊มทิ้งนะครับ ไม่ได้แช่เย็น แล้วก็ไม่ได้ล้างที่ปั๊มนม เราก็เลย ตกลงกันว่าเราจะปั๊มทิ้ง เดี๋ยวเราเก็บของกันก่อน
ลูกค้าอยู่ห้อง มีอะไรอีกแล้ว
อันนี้ใส่ข้างในหรือใส่ข้างนอก
ข้างในเอ้ยข้างนอกเลยค่ะ ไม่ได้ใช้อะไรหรอก
หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาตรวจของก่อน ลืมอะไรไหมนะ โทรหาลูกเหรอ
โอเค
โทรหาลูกสาว
ยายจะรับไหมนะ ระวังเลยมันจะนี่ไหม มืดไหม
นอนแล้ว น่าจะนอนอีกรอบแล้ว
เวลาเนี้ยเนาะ
อืม
ไม่รับหรอก น่าจะไม่ได้อยู่ที่โทรศัพท์อันนี้เหลืออะไรอะพ่อปูอัดเหรอ
ใช่ปวด
อืม
กินสิไม่อยากกินเลยอ่ะยังไม่หิวเลย
ไม่หิว
ไม่หิวเลย คิดถึงลูกสาวมากกว่า
ลูกสาวนอนแล้ว ไปแล้วอาบน้ำให้พอดีเลย
เก้าโมงสิบโมงตอนนี้สิบโมงแล้วครับ ไปเราออกเดินทางกัน กลับบ้าน เราต้องบอกเช็คเอาท์ ข้างหน้าใช่ไหม
อืมเดี๋ยวเขามาถามเองมั้ง เพื่อนไปกันหมดแล้วเหรอ ไม่เห็นรถใครเลย โอยังอยู่ เจนนี่ยังอยู่ เพื่อนยังอยู่หมดเลย
ห้องสี่สิบไง
บอกเพื่อนก่อนเนาะ ไปแล้วนะ
อืม
พี่คนขับก็บอกเมื่อก่อนอ่ะผมเป็นคนขับรถบรรทุกรับจ้างคน กลิ่นเหม็นมากๆเลย ในจังหวะที่พูดตรงนั้นนะมันมีบางสิ่ง
ตื่นแล้ว
พุ่งออกมาจากในห้อง
ตื่นแล้วก็กิน
มาปะทะใบหน้าพร
กินแล้วก็นอน
จนพรเนี่ยหงายหลังกระแทกหัวกระแทกพื้นสลบไปเลย
ตอนนี้ถึงบุรีรัมย์แล้ว เดี๋ยว
เสียงหัวกระแทกพื้นดังมากเลย
ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า
จนนกอ่ะที่อยู่หลังบ้านนั่งอยู่หลังบ้านได้ยินเสียง
เราจะหนีลูกไปเที่ยวไหนกันต่อ
ก็วิ่งเข้ามาดูในบ้าน เห็นพรอ่ะ
เดี๋ยวค่อยรอชมกัน
นอนหลับหมดสติอยู่ที่หน้าห้องใต้ดิน
บ๊ายบา
ก็เข้าไปพยุงตัวน้องขึ้น
ย
เห็นรอยเลือดตกที่พื้น เลยรู้ว่า